นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง นะเธอ มีแฟนเราไม่เอารักเขาเราไม่ดีมี
เราเป็นเป็นทาสเทวี แม้ รอด้วยใจวิงวอน เพียงยิงสักนิดหรือไทย
และจะได้ แข็งแรงยั่งยืนสืบไปนะครับ
กลิ่นดอกไม้ รันจวนอย่าง ลอยริมฝั่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเพื่อนสปท
ไม่เคยทอดทิ้ง แค่ไหนเวียน
วันนี้เราก็
ขอบคุณหัวหน้าช่างอาวุโสนะครับพี่ณรงค์ศักดิ์นะครับ
ให้ค้นหา
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับ
ที่เดิมที่เธอ
เรื่องพืชนะครับ
ถึงเรื่องราวที่ฉันนั้นแอบรัก
คำสมบูรณ์ จากจสสองพุนพินนะครับจะคุณสมหมายศรีสมบัตินะครับ
ก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่รู้จักเพื่อนสวท มวลมิตรสมาชิกครับชาวสวทยินดีต้อนรับ แล้วก็ยินดีที่จะเป็นสื่อให้กับ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับไม่ว่าจะมีงานขึ้นปีใหม่งานสงกรานต์การสัญจรต่อสารความรู้ต่างๆเพื่อที่จะให้กับชาวสุราษฎร์ธานีก็ขอขอบคุณมากครับขอขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณนะครับท่านผอ.สุรยศอาหารและก็คณะ ของชาวสวทสุราษฎร์ธานีนะครับ ที่ได้ให้เกียรตินะครับมากล่าวต้อนรับในฐานะเจ้าบ้านวันนี้สวทเราอยู่ได้สานานสาวสวยของเรานะครับ
ไปเอาตามผู้ใหญ่จ้องมานี่
คุณปัญญาสวนส้มครับ ครับอยู่นี่ครับ อยู่ข้างล่างนะครับนี่คนนี้สื่อสารครับรัตนชัยครับคุณลุงประทีปอยู่ไหนครับนี่ตัวแทนของ
คุณประทีป
คลายร้อนพัดเทพเนจร ทั่วโลกห่วงหา อาทรทุกนาที มีความปราณี จากองค์พระเจ้า แผ่นดิน เด็ดดอกบัวจากริมน้ำ มาเห็นบอกว่าวันนี้เวทีเล็กไปหน่อยนึงแต่วันที่สิบสี่นะคะ
ครับ เวทีสิบแปดเมตรครับวันที่สิบสี่
อลังการเลยนะคะ
นะครับ ได้ได้กัน นะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตห้านะครับท่านรักษาราชการนะครับให้เกียรติมอบรางวัลครับ
แล้วเราก็ต้องขอขอบคุณสิบสาวงามด้วยนะคะ สิบสาวงามนะคะขอบคุณนะคะ
วันที่สิบสี่เวทีใหญ่เรียนเชิญไว้ล่วงหน้าสำหรับชุดนี้นะครับเพราะว่าสวยจริงๆที่สำคัญนะครับเราเป็น
เขตห้า นะครับ ท่านผู้หญิงผู้ชาย โรจน์ชื่อละอองผสมโรจน์เชิญครับ ป้าเล็ก
Everyone, let me see your hands.
Thank you, thank you.
โอ้ยเซ็งเจอตัวแม่เต็มเต็ม แค่ปลุกสายเลยลงมาต้อมลูกมา ถูกคนสวยไม่ยกความหวังให้ยาก พอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้ว อย่าคิดจะต่อเวลาให้ยาก อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ดู เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่า ตอนนี้ถึงตีสองเธอแฟนไม่มี ถ้าอยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดี แฟนเผลออีกทีเธอรีบเข้ามาให้ที ความโสดประมาณโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเส้นนั้นเจอตัวแม่เต็มเต็ม
โปรโมชั่นดีๆความโสดแบบเนี้ยไม่มีมาบ่อยบ่อยไม่ได้มาเช็คเรตติ้งยืนยันจริงๆไม่ได้มาอ่อย อยากขออีเมล WhatsApp ไลน์หรือ WeChat ขอร้อยให้ร้อย บอกเลยนะจุดจุดนี้รีบจีบเลยที่ความโสดมันดีเลย พูดแล้วอย่าหยอดนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ก็
พลอยศรีวิเศษครับน้องใบเฟิร์นกา
ขอบคุณ
เด็กหญิงพรไพลินศรีวิเศษน้องฟ้าใส เด็กหญิง
หนึ่งร้อย
อ่าน่ารักทีเดียวนะครับน้องๆหนูๆอยู่ในเขตใกล้เคียงของพวกเรานะครับสวทสุราษฎร์ธานีแล้วก็เป็นเครือข่าย
ส่งพวงมาลัยเราน้อยที่ครับผมนี่ครับพวงมาลัยเรา
ดีนะขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ยิ่งใหญ่กว่านี้นะจากเวทีใหญ่อันนี้โอ้โห มีนะไฟแดงๆแจกทุกคนถ่ายภาพนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ น้องๆในเพจมะขามเตี้ยทีมชาตินะครับเครือข่ายของ เห็นหน้าน้องๆแล้วตกใจเลยนะ ครับ ตกลง
เตียนะการแสดงที่ได้
โอ้โหได้หลายร้อยเลยแบ่งพี่สักใบไหม
โอเคครับขอบคุณมากครับน้อง
แบ่งพี่เกลี้ยงสักใบไหม
นั้นเก็บเรียบเลยนะ
ปรบมือกับชุดการแสดงจากอำเภอเมืองนะครับสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เอออะไรครับขอมาแรงน้ำใจนะครับเอออ่านะครับ
ครับ ขอบคุณขอบคุณพี่นัทถานะครับ
นะครับชุมชนตลาดใหม่น้องสายตายาวเลยนะ
โอ้โห ไม่เอากลับเลยนะครับทุนก็ไม่เอาครับ
เอาตอนนี้คุณนายเหมาหมดแล้ว
หนึ่งพันบาทครับ
แล้วก็ที่เหลือแล้วก็ที่นั่นหมดแล้ว โอเคที่เหลือก็จองหมดแล้วนะคะ ตอนที่อยู่ในงานมาจองแล้วก็ที่เหลือสามใบคุณนาย ซื้อหมด
การอยู่ที่นี่นะ
เดี๋ยวนะครับ
มาประจำทุกเทศกาลนะครับ
เป็นที่
เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนครับ
เป็นเป็นสมาชิกของสวท
มีความหมาย ขอบคุณครับท่านผอครับ ขอบคุณครับท่านครับ ขอบคุณนะน้อง
อย่ารีบกลับนะครับเรามีรางวัลอีกมากมายนะครับ
ฝั่งโขงเมื่อยามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อน สำเนียงลอยลอย ลอยผสมแคนบ้านนาซุปเปอร์สตาร์ได้เวลาทำหน้าที่ ออกหน้าเวทีเต็มที่ทุกลีลา ให้สมชีวิตได้สุขจี งานให้เป็นงานแต่ใจนั้นอย่าเกินเลยงานให้เป็นงานแต่ใจนั้นอย่าเกินเลยได้เด้อได้เด้อได้เด้อเด้อได้เด้อ สาวลำซิ่งสุดสุดจริงสิ่งกระนำแข้งเหลือลำกลองกระนำทำได้ทุกสิ่ง เป็นเจ้าหญิงลำซิ่งของชาวนา เป็นนางฟ้าก็ได้มาจาก
นะครับ
มากันเยอะ
ชุดนี้เศร้ากันตรึมนะครับ
มากันเยอะมาครับ
จากหมู่ที่หนึ่งตำบลขุนทะเลนะครับนะ ผู้ใหญ่หมู่ที่หนึ่งก็ขึ้นมาแล้วนะครับผู้ใหญ่ส้มของเรา
ครับอ่า
มานะครับ นะครับเดี๋ยวต่อเนื่องเลยนะครับกับชุดแม่ของเราจากชุมชนขุนทะเลเหมือนกันนะครับ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเชิญครับ เราลงทุนกันนะครับวันนี้ชุดนี้สามเพลงเลยครับ ชุดที่เช้ากันมาเองนะ
ชุดนี้จะไปส่งท่านนายอำเภอด้วย
ไม่ไม่บังในอำเภอนะอยากจะถ่ายในอำเภอ เอายกมือได้หน่อยเอาปึ๊บ อะไร
เออ
บางวัน
นั่นก็ปรับเปลี่ยนระบบไม่เร็วเพื่อต้อนรับอาเซียน
วันก่อนที่บ้านหน้าเลยปั๊บปตทบ้านหน้า
เพื่อ
ผมหนังรถทกโหลนั่งไป
อ่า
ถึงมาถึงมาถึงมันท่าเติมท่าลาผมยกมือมันไงถึงมันว่าสามล้อเหรอผมบอกไม่ใช่สามล้อมาหกล้อเที่ยงกันพัง
ครับ อ่า อ๋ออ่ะเดี๋ยวเลยนะออกมาเลย
สวยแล้วก็จริงนะสาว เอาแล้วก็จริงนะน้องแม่มีทองแล้วจะให้เจ้าแต่ง ลันละมาถึงยามและจะพาน้องแต่งตัวเดิน
จ้าจ้าจ้า
ตอนแล้วก็ยังแถมคอกลมงามตาไม่คมเหมือนจะบาดใหญ่ใจ
ก็เชิญครับก็เชิญครับ
ไปคอยไปมาต่อ
จ้าจ้า
แสนเงินหมื่นแล้วก็พอได้
โอ้โห จ้าเชิญเลยครับเชิญเลยครับคนที่หนังโยนที่โต เชิญมารำวงสนุกสนานกันครับ
สวยแล้วก็จริงนะสาว เอาแล้วก็จริงนะน้องไม่มีทองแล้วจะให้เจ้าแต่ง แล้วละมาถึงยามแรงแล้วจะพาน้องแต่งตัว แล้วก็จริงนะน้องใจมองคนงามสองละหัวบ้านอยู่ใส ผู้ใดละก็เป็นผู้สอนแม่น้ำนอนละบ่มีท ไม้กอดสองแขนของไอ้สีสองกอดไว้บ่อยไผ่มาตอมหอมลายทุกแก้มนา หอมต่างละกว่าสาวอื่น ถ้าได้ตัวน้องมาประคอง เงินแสนเงินหมื่นแล้วก็บ่ได้ตื่นตา
ยาวกันไปเลย จ้า จ้าจ้า จ้า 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 เอายาวเลยเชิญ จ้า เออ เราไปสนุกสนานอย่าไปไม่ลืมขาติดขาต้นค่อยขาแช่
บุกดอกนี้ไม่เคยมีอายุในแก่ ดอกกุหลาบนั้นทานตะวันและดอกเดือน ดอกรักกรุง
เจ้าชาวกรุง ลูอาลูอา ได้ได้
รำวงละสามชาถูกใจจะย้อนยุคกันไปสมัยรำเวียนของอ้าวลูกไม้ดอก ดอกชุ่มละมากินลูกไม้ ดนตรีหาได้เหมือนไม้ลูกคนดอกเวียนของจริงละขานความจริงละสมควรต้องคิดเน้นคำร้องคำนองดีฟังแล้วมีสาระเรื่องราวดนตรีสัมผัสและต่อละเหมือนดูละครโดยตอนน้อง วันไปฟัง ดนตรีหาได้เหมือนไม้ลูกคนดอกเวียนครกรำวงยังมีเวียนครกรำวงยังมี เออ ตายและอีสานกลางก็ยังทุกอย่างมาตั้งแต่ตอนนี้ ละก็ส่งเสริมนำละสามัคคีธรรมสังคมสดใส เรื่องรักของกาขึ้นไปรอเราไม้มารำวงเวียนครกเอ้าลูกไม้ดอก ดอกชุมละมากินลูกไม้ ดนตรีหาได้ เหมือนไม้ลูกคนดอกเวียนครกรำวงยังมีเอาเวียนครกรำวงยังมี แล้วก็กินลูกไม้ ดนตรีหาได้ เหมือนไม้ลูกคนดอกเวียนครกรำวงยังมีเอาเวียนครกรำวงยังมี เหนือใต้และอีสานกลางก็ยังทุกอย่างตั้งแต่ตอน มีเสียงเพลงเสียงดนตรีมีพิธีและ
รำวงรำวงไม่ใช่เต้น
และเพลงไทย รำวงแล้วก็เป็นสื่อนำละสามัคคีธรรมสังคมสดใส รักรกของอาขึ้นไปรอเราไม้มารำวงเวียนครกเอ้าลูกไม้ดอก ดอกชุมละมันเป็นลูกไม้ ดนตรีได้เหมือนไม้ลูกคนดอกเวียนครกรำวงยังมีเอาเวียนครกรำวงยังมี ลูกไม้ดอก ดอกชุมละมันเป็นลูกไม้ ดนตรีได้เหมือนไม้ลูกคนดอกเวียนครกรำวงยังมีเอาเวียนครกรำวงยังมี ใจผู้หญิงรวนเรใจนางคอยทางคนเรรักใจพี่นี้เปรียบดังรถ บรรทุกรักหนักจึงหลังหนักจนยางแบนแล่นเลี้ยวตะบึงคงไม่ถึงปลายทางวิ่งบนถนนใจของนางแฟนผมตลอดทางไม่ต้องได้รถที่คงทิ้งนายท้องพัดไปด้วยใจยอดหญิงรวนดีหญิงใดแม้ใจเจ้าเจ้าเจ้าอยู่ดงเขาป่านาสวนอย่าอยากจนละพ้นถิ่นเจริญพี่ก็ขอเชิญชวนบูชารักเจ้านางนวลแม้จวนสิ้นลม ไม่ขอห่างขอถอดดวงใจละมอบไว้ทุกอย่างแนบนางชวนสิ้นลม อ่ะ
ขอเสียงลำขอเสียงที่ สู้ไม่สู้ เออได้ได้ได้
จากทะเลและเจ็บปวดใจจำและช้ำชอกใจจริงเจอผู้หญิงรวนเรไอ้นางคลายทางรถเมรักไม่ถ่ายเทไม่เห็นจริงถือว่าเราเสียรักหนักจึงหลังหนักจนยางแบนแล่นเลี้ยวตะบึงคงไม่ถึงปลายทางวิ่งบนถนนใจของนางแฟนผมตลอดทางไม่ต้องได้รถที่คงทิ้งนายท้องพัดไป ด้วยใจยอดหญิงเรรวนหญิงใดแม้ใจเจ้าเจ้า อยู่ดงเขาป่านาสวนและถึงจะยากจนพ้นขอขอถอด เสร็จจากการนาแล้วเวลา ขออยู่กลาง น้อง น้อง ระยางทางเดินเลี้ยวมองจ้องหาตาตัวโกนั่งอยู่นั่งน้อยนั่งตัวหอย
อ่าพร้อมครับเชิญครับ
จากกัน ขอสัญญา ประทับลืมตา จะพบกันใหม่ ลา สัญญาด้วยหัวใจ
ความดี ได้ลืมเลือน สัญญาไว้อย่างไร
พี่ส้มกองเมืองแก้วพี่ส้มคุณพี่ค่ะเดี๋ยวจะได้เปิดเพลงเพื่อนสวทค่ะอีกเพลงหนึ่งเชิญพี่ส้มกองเมืองแก้วค่ะพี่ส้ม
นี่คือคำสัญญาของพวกเรา ชมรมเพื่อนสวทสุราษฎร์ธานีครับ
เรามีเพลงเพื่อนสว